อันนี้เป็นล็อกที่2นะครับเราจะลากไปสุดนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้เยอะไหมครับ นี่นะครับล็อก2เราลากมาจะถึงที่ที่เรา กั้นรั้วไว้นะครับเห็นไหมครับข้างหน้านะครับเราตรงไม้อยู่นู่นนะครับเรากั้นไว้นะครับไม่ให้ปลามันออกจากร่องนะครับ แล้วก็เราก็ใช้แห เห็นไหมครับ
ไปเนาะ
ใช้แหลากมานะครับ ซึ่งต้องรอดูนะครับว่า เราจะได้เยอะหรือเปล่า นี่นะครับปลาที่ได้รอบ2ก็ ยังไม่หมดนะครับมันอยู่ในแหอีกครับในแหก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะมีสัก3 โลครับรู้สึกว่าจะเริ่ม เบาบางลงแล้วครับ ไม่เหมือนตอนเช้าครับ นี่นะครับ ร่องที่2นะครับ สู้ร่องแรกไม่ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปครับ
อันนี้ไปแล้วเมียคนหนึ่งไปแล้วก็สิไปบอกอีไผดีมันว่าแล้วว่า
นี่นะครับปลา ที่หามาได้นะครับโอ้โห
บอยใส่หมวกติดหน้าแล้วก็เอาเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อว่าซั่นดอก
นี่ครับแม่ครัวนะครับ
ก็เลยบอกว่าอันเพิ่นอันเขามีแฝดว่าซั่นว่า
นี่นะครับ
บ่ข่อยไอ้ผู้ใดเนาะบอกว่าข่อยสังเกตเบิ่งตาพญาตั้มบอกให้สังเกตตา
ปลาประมาณ ยังไม่รวมในถุงนะครับนู่นนี่นะครับ
หมวกเพิ่นใส่หมวกเลยบ่เห็น
นี่มา ว่าแล้วเดี๋ยวมาเบิ่ง
นู่นนะครับพ่อครัวอยู่นั่นนะครับมือปิ้งย่างนะครับ นี่ครับโ
ว้าวอย่างดีเดี๋ยวนี้ว่า
อ้โสดนะครับคนนี้ครับ
เอาน้ำไปเทเห็นซะก่อนเลย
นี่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 
ซุมนี้ถอดเกตบ่แล้ว
นี่
หมดแล้วตัวยังมองว่า
โอ้ของแท้นะครับตัวนี้4 นิ้ว สุดยอดนะครับ
เอาไปเทอันบ้านป้าก็ได้นี่
เจ้าดังแน่นอน
ไปดิ
ฮะ นี่นะครับ ที่หามาเมื่อกี้กระมังลูกนี้ใหญ่มากนะ มันไม่ใช่เล็กๆนะครับกระมังลูกนี้ ได้เยอะครับ
เดี๋ยวเขาสิถามว่าเอาไปเฮ็ดหยังก็เราก็เดียว
นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ สงสัยจะเป็นปลาร้าแน่นอนนะครับ
บอกเขาว่าบ่เคยพอ
หิวโหยครับช่วงนี้หิวโหยครับ มีโอกาสคว้าได้คว้าเลยนะครับอย่าปล่อยให้
ลูกกกไม่กกนั่นเหรอ
เออก็กันละวัน
เลยผ่านไปนะครับ
เด็กไม่
เดี๋ยว
มาแล้ว
สรุปยอดนะครับ
เฮ้ยลืมตำ
ดูนะครับถังหนึ่งนี่ถังหนึ่งนี่อีกถังหนึ่งกระมังนี่ก็มี กล่องโฟมนี่ก็มี นู่นนี่ครับยังไม่เสร็จนะครับ กระมังนี่อีกนะครับ
นี่มาอีกแล้ว
เย็นนี้จะเสร็จหรือเปล่านะ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนะครับปลานิล ตัวนี้มี5 นิ้ว5 นิ้วอยู่นะครับ
ตัวนี้เล็กหน่อย
นะครับ ไซส์พอได้ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ